ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เอส กันตพงศ์เตรียมไว้หนวดรอหลังลูกสาวส่งยิ้มหวานทำตาแป๋วมาให้กลายเป็นหนูน้อยขวัญใจใครหลายคนสำหรับน้องวาเลนติก้าเอริก้าบำรุงรัก ลูกสาวตัวน้อยของเอส กันตพงศ์ที่ตอนนี้อายุครบ 3 เดือนแล้วยิ่งมีพัฒนาการที่โตขึ้น ก็ยิ่งฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่คริสติน่าซึ่งอย่างภาพล่าสุดที่คุณพ่อเอสได้อวดรูปลูกสาวตัวน้อย ให้แฟนๆได้ชมกันซึ่งบอกเลยค่ะ ว่าทำเอาแฟนคลับใจละลายกันเลยทีเดียวเพราะน้องวาเลนติก้านั้นส่งยิ้มหวานที่สดใสมาให้ได้ชมกัน ถึงขนาดที่คุณพ่อเอสต้องเอ่ยปากว่าพ่อคงต้องเพิ่มกล้ามไว้หนวด พกอาวุธแล้วล่ะครับลูก ซึ่งนอกจากนี้ยังสร้างรอยยิ้ม ให้กับคนในวงการหลายคนที่ชื่นชอบน้อง อาทิฮาน่าลีวิส น้ำหวาน กันนาพรที่เอ่ยปากชมว่าน้องนั้นน่ารักและน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ